สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะวันนี้ก็มาสายจังหน่อยเด้อครับเด้อสำหรับ FC ของพระอาจารย์ภูเขาควายนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพอกันในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับวันนี้แอดมินจะมาตามต่อตัวเลขโชคลาภกับพระอาจารย์ภูเขาควายเนาะครับเนาะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้กับช่างโยเด้อครับเด้อมาติดต่อมาติดตามตัวเลขโชคลาภกับช่างโยนำกันเนาะครับเนาะ
จับยินนะครับ
ครับ
ยินได้ยินใส่เอา
แต่ว่าผู้ได้หลุดบ่ผิดหวังสองมาแน่นอน
แม่นครับรูดนี่ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าลง สายกุ้งตอนเช้าเพิ่นก็ได้อะนะดาวเพิ่นก็ถือว่าโอเคได้ นะเนี่ยแล้วเพิ่นจะเล่นกันนะ ไอ้ทุนหน่อยละได้หน่อยโอ้ยนะ
สุดยอดดีสุดยอดเมื่อวานนี่ฮานอยก็โอ้ยวะ
ครับแม่นอยู่เลย
ขอให้ไล่ไปรัฐบาลไทยเด้อ
แม่น3นี่สิบ่ไหลบ่30
ครับ
13ผมมากๆนะมาสิเข้าไป ซื้อลอตเตอรี่อยู่มื้ออื่น <laughs> คาโนนี่
พระอาจารย์คอยไหลเข้ารัฐบาลไทยเด้อครับเด้อให้เขาเลือกไง
ใส่หุ้นนี่ผมว่าลดส่วนหน่อยเด้ตามที่ผมเบิ่งนะตัวเจาะนะครับ
ครับ ครับ
ลดในส่วนไอ้สายเจาะ ขอให้เขาเฮงๆปังๆ ผมท่าอยู่โอ้ยนานมาผมเลยมาปิดเครื่องเมื่อคืนนี่เอาหญ้าให้งัวแล้วก็มาปิดเครื่อง
นี่ก็ มันฮ้อนต้องรอเอาสัตว์เลี้ยงเขา
แม่นนั่นแหละ
ห่ม ต้องเอาควายเขาห่มก่อนเพราะว่ามันน่ะ อากาศมันร้อนจัด
แม่นครับฮ้อนแล้วเข้าเบิ่งอะ สูบน้ำใส่อีก จึงไฟใส่แบ่งกันแล้วว่าเพิ่นเอา
ก็ยังบ่สายดอกเนาะครับเนาะก็รอรอบบ่ายนี่บ่ายยังทันเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก
แม่นเอ้าเลทนี่ละหมานครับหมานเพราะว่าช่วง
5 โมงกว่า ครับ
ช่วงเที่ยงเนาะที่ลงแต่ละมื้อนะครับ ถือว่าไม่สายนะครับ ผมหาบ่โอ้ย ผมลงอยู่ตัวใดบ่นี่อันที่30เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
วันนี้วันที่ 30
ลงผิดมื้ออีกเหรอวะ30นะครับลาวก็จะเป็นลาว
โอ้ลาวเป็นพระเอกคือเก่าอยู่
แม่นครับลาว
ฮานอยครับ ตามมากัน เขาตัวเจาะทั้งสองตัว
โอ้ฮานอยนี่ ฮานอยกระจายกว่าครับผม
ครับแม่นฮานอยกระจายอีหลี
มีฮานอยใช่ครับ มันเข้าสายรูดเนาะ หนึ่งฮานอยพิเศษนี่เข้าเต็มปกติก็เข้าเต็มครับ แล้วก็ฮานอย VIP บางท่านมันก็ถือกันนะครับ ส่วนลาวบางท่านเพิ่นก็ได้ในส่วนเลยว่า แต่ละเว็บเขาจะยึดไม่เหมือนกันนะครับ ยึด 6หลักหรือยึด5หลักนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลาวเพิ่นปรับใหม่คือออก ผลรางวัล6ตัวนะครับเมื่อก่อนออก3ตัว4ตัวมา5ตัวแล้วก็มา6ตัวนะครับ
แสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อผู้โชคดีเนาะครับเนาะ
ครับผม แมนครับ
วันนี้เขาเอามาตามต่อเนาะสังโยนะครับเนาะ
ครับผมอ่ะ
สังโยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม FC ของพี่บุญธรรมแล้วก็ของเจตังนะครับ
สวัสดีครับครับผม ครับ
มาตามต่อเมื่อนี้นะครับใครที่พลาดเมื่อวานก็บอกเป็นหยังครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้ทุกมื้อนะครับ
แต่เพิ่นให้เน้นดีๆเนาะครับเนาะเมื่อวานเนาะ
ครับผมให้เน้นเมื่อวานนี่ก็ผมก็
มันเข้าตัวเจาะตัวเจาะเน้นๆทั้งหมดเลย
บ่นะ บ่น่าเชื่อว่ามันจะเข้าตรงๆนะครับในสายเจาะ
ลาวฮานอย แต่สายหุ่นเพิ่นเป็นจังไดผมก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นสายหุ่น
หุ้นนี่เข้าดีครับสายรอบเด็กก็เข้าเลยครับ
ได้ยินนะน้องน้อยว่าแตกกระเสาเพิ่นมา
ครับเมื่อนี้ก็แตกครับเมื่อนี้ครับเอาตอนเช้าครับถือว่าแตกนะครับ
ครับ
แตกแต่เช้าเลย เอานะครับ เป็นผลลาวรวมนะครับ
เอาลาวรวมมื้อนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
วันที่30มิถุนายนเด้อครับเด้อ
แม่น
30มิถุนายนนะครับ
ครับ
เอาลาวรวมก่อนเนาะครับเนาะ
ครับลาวรวมนะครับ ก็คือ3807นะครับ บางท่านเพิ่นก็จับวินนะครับ จับวินพวกนี้ถอดออกมาเป็น2ตัว3ตัว
3807
3807ครับผมโอ้เมื่อนี้คือศูนย์หลายฮะ ผมก็ลงไว้แล้วก็ให้แม่บ้านนะฮะเพิ่นลงในทางสายกลุ่มนะครับ เพราะว่าบางทีผมยากผมบ่มีเวลาที่สิได้ลงให้
ครับ
แล้วก็เป็น807นะครับ
3ตัว807เนาะครับเนาะ
ครับ สองตัวจะเป็น3837 3837
38และ37เด้อครับเด้อแนวทาง2ตัวนะครับ
ครับผม รูทนะครับก็คือ3กับ0 3 กับ0นะครับสายลากกับผมไปเลย
3 ครับ วิ่ง 3 กับ0เนาะครับเนาะ
แม่นครับวิ่งรูทนะครับ3กับ0ส่วนมากเพิ่นมากๆเป็นพระเอกเลยครับ วิ่งรูทแม่เพิ่นที่โทรมา ก่อนที่ทาง YouTube สิลงนะครับเพิ่นก็สิโทรถามเลยขอจักหน่อยได้บ่สายวิ่งรูทก็ได้
ครับ <laughs> เพราะว่าสายวิ่งเนาะครับเนาะของพระอาจารย์มันแม่นย่ำอยู่ครับ
นะครับ ครับผมแม่นครับ แม่นนะครับ
ผมเชื่ออยู่เด็กวิ่งเนี่ย
รุดหน่อยครับเพราะว่าแต่
บ่ค่อยหลุดเนาะครับเนาะ
แม่นทั้งของไทยแล้วก็ของนอกเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ผมว่าถือว่าชัวร์อยู่นะครับของท่านครับ
เห็น FC
รุดส่วนหน่อยครับผม
เพิ่นทักทายมาเพิ่นว่าโอ้ยอย่า เอาตัวเลขให้เบิ่งทางขวางนะเพิ่นว่าเอาตรงๆแนว
บ่ เออ <laughs> สับสนว่ะ
ครับ
โอ้รถไถจี้รถไถเริ่มทยอยออกมาแล้วตัวนี้
ฤดูการทำนาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ลาวรวมเด้อครับเด้อลาวเอ็กตาลาว
ลาวรวม
VIP
แม่นครับ
มีลาวหยังเนาะเนี่ยมื้อนี้เนาะ
โอ้ยเราสามัคคีเนาะมุกวานนี่เราพัฒนา
โอ้ลาวสามัคคีเนาะครับเนาะ
มันจะเป็นจันทร์พุธศุกร์เนาะ
ครับ
อันนั้นแล้วก็นอกนั้นลาวสามัคคีนะครับจะมีทุกวัน
เรียกวิ่งพระอาจารย์แม่นเด้อครับเออ
ลาว เอ็กต้าลาว HD นะครับ
ครับ
ลาว VIP นี่สาย VIP นี่หลายนะครับ ถือว่าเมื่อนี้ก็เข้านะครับ เข้าหลายหุ้นแล้วได้ครับ แต่เศร้านะครับ ในส่วนของ หุ้นรวมนะครับ หุ้นไทยพวกไทยเศร้าไทยแรงนะครับไทยเย็นนะครับ
ครับ
ไทยแรงเพิ่นอาจจะงงนะครับ ไทยเย็นนะครับ พวกนิเคอิพวกนี้นะครับ
นี่เนาะครับเนาะหุ้นฮานอยเนาะครับเนาะ
ครับ หุ้นฮานอยแล้วก็สามรัฐอัดให้ถึงดาวนะครับจะเป็น
โอ้ยพระอาจารย์ ครับ
หวยมื้อนี้จะเป็น3ชุดนะครับ
ขอให้เขาขึ้นมาวานเนี่ยด้วยครับ เดินฮานอย
แม่นครับฮานอยผมโอ้ผมเบิ่งอ้าวถือว่าเข้านะครับบางท่านผู้ละ 2บาท 3บาทนะครับ
<laughs> มันเข้าตัวเจาะนะครับเนาะ
หาค่ากับข้าวกันนะครับ บางท่านเสียดายนะรอบแรกว่าได้ซื้อนะครับ
ครับ
บางท่านมันว่าอุ้ยซื้อแต่29บ่ได้เอา39บาทนี่ขึ้นบนเป็นยังไงออกมา92ว่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ก็เลยบ่ต้องเสียดายนะครับถือว่าได้ครับ
ครับ
เพราะว่ามัน39และ29เด้งบนล่างเลยครับ เมื่อวานนี่เข้าตัวจ้อเลยครับเมื่อวานนี่ต่อทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ใน
นะครับ
ตำเล่าวใส่กุ้งมังกรอยู่หรอกเมื่อวานเนี่ย
แม่นครับได้กินกับบางท่านก็ได้กินกุ้งมังกรกันนะครับกินหมูกระทะกันก็
<laughs>
แสดงความดีใจน้ำนะครับผม
ครับครับ
เป็นหุ้นฮานอยแล้วก็
สะ
สามรัฐอัดให้ถึงดาวเนาะครับผมจะเป็น807
807ด้วยครับเด้อ
808 808นะครับ แล้วก็887นะครับ
807นะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็887
808
808แล้วก็887
887นะครับเนาะ
แม่นครับผม
8ทำมาหลายใช่ไหมเนี่ย
แม่นผมว่า8 8กับ0นี่แหละนี่แม่นแล่นนี่นะ
<laughs> ครับ
ฮานอยคือว่า800กับ008 สองตัวนะครับจะเป็น38
<laughs>
28แล้วก็37นะครับ
เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยว จะเป็น38
ครับผม28
38 28นะครับเนาะ
ครับแล้วก็37 28ก็ระวังเป็น88ด้วยล่ะ การเท่งหนุ่มอ่ะให้ซื้อ29อ่ะ เอา 99 อ่ะ
กับ 27 บ่ครับ
37ครับผม
37เนาะครับเนาะ
แมน38 28 37 นะครับ
ครับ อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวเด้อครับเด้อ
แมนครับวิ่งรูทก็คือ3กับ0ตัวเดียวกันครับวิ่งรูท
วิ่งตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ
แมนครับ
เรียกวิ่งตัวเดียวกันนะครับ3 กับ 0นะครับ
ทั้งหมดเลย ครับสไตล์อาจารย์จะวิ่งอาจจะ น้อยนักนะครับที่จะเป็นคนละตัวในสายลาวนะครับ
ครับ จับวินวินเอาเด้อครับเด้อ
จับวิบินเรานะครับผมในสายลากก็คือ800ถึง809นะครับบางท่านเพิ่งก็มักซื้อได้ในการลากนะครับ
ครับ ลากไปเด้อครับเด้อมันจะได้2เด้งเนาะครับเนาะ
ลากนี่หวย3ตัวนะครับแตกสูงนะครับ เราบ่ได้นะครับผม ถ้าบ่มาตัวก็เฮา3ตัวนะครับรูดนี่ก็เด้งดีนะครับ
<laughs> ครับ
บนล่าง บ่ค่อยผิดหวังนอกจากรูดอลี ถึงที่บ่มานะครับ เน้นๆนะครับระวังนะครับถ้าผมสำหรับผมระวังคือ88ที่เพิ่นบ่ให้นะ
ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยเพิ่นให้99เนาะ99 ออก 98แม่นบ่
โอ้ชุดนี้ก็สวยอยู่ครับนี่ 787
แม่นครับแม่นมันจะเป็นเลขหามบ่มื้อนี้
<laughs> นะครับ <laughs> บอกผม
อะไรนะครับในชุดที่เลี้ยง
ก็คิดว่ามันสวยจะซื้อเด้อครับเด้อ
<laughs> ไม่บ่เห็นว่าตอง8 นะครับ ซื้อไว้ไม่เสียหายนะครับในส่วนสายตอง
ครับ มันเป็นตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ภูเขาควายเด้อครับ
ครับผม
เด้อ
ครับผม แมนขอให้
ผู้ใดมักก็จัดเนาะครับเนาะผู้ใดคัดก็เบิ่งเพื่อความบันเทิง
เฮงๆมันๆ ใช่ เพื่อความบันเทิงเนาะ
ครับ
แม่นครับ
ให้ดูเพื่อความบันเทิงเด้อครับ เด้อ ไปเปรียบเทียบกับพระอาจารย์อื่นเนาะครับเนาะสำนักอื่นๆนะครับเพิ่นได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ จับชน ครับที่เป็นสายที่กำลังดาวรุ่งนะครับ ติดดาวนะครับในขึ้นในสายในโซนสาธารณะนะครับ
ครับ
ในกลุ่มของเราก็ขึ้นอยู่ติดดาว คือกันนะครับบางท่านมันก็บ่ได้ซื้อก็ อาจจะ เสียดายนะครับก็ต้องเสียดายครับบ่เป็นหยังเป็นให้ทุกวัน
ครับ เลขพระอาจารย์ก็ถือว่าเพิ่นมาให้หลายตัวเด้อครับ เด้อ
แม่นครับ เป็นชุดเดียวนะครับตีรวมนะครับ
ครับ
ตีเหมาตัวเดียวนะครับ ยิงฮอดรอบดึกนะครับ ในสาย พวกดาวเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็
อันนี้เป็นแนวทางของวันที่
30
30เด้อครับ เด้อ30 มิถุนายน 2565 นะครับ
แม่นครับ เดี๋ยวผมปรับแสงให้เบิ่งตัวนี้
หุ้นฮานอย3รัฐนะครับ3รัฐอัดให้ถึงดาวนะครับ
บาง แม่นบางท่านเพิ่นก็ว่า โอ้ได้เห็นจังซี่ก็ใครอยู่นะครับซูมให้เพิ่นเบิ่ง งามๆนะครับ ในส่วนของที่ผมลงนะครับ
อ๋อ ลงให้ FC บ่ครับ
ครับผมให้ของ FC นะครับ
ครับ มันจะลงให้แบบนี้เด้อครับ
จะลง
เด้อ
ครับจะลงแบบนี้แหละครับดาวผมก็มาจับตีรวมกันเลยที่เดียวจบนะครับบางท่านเพิ่นอาจจะเบิ่ง
ครับ
อาจจะสับสนมันคือหลายตัวหรือจะงงในตัวเลขนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้เจาะให้อีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับเจาะแยกนะครับ
ครับ เจาะแยกให้อีกที่หนึ่ง
ครับในสายหุ้น
ครับ
สายลาวฮานอย แล้วก็ สามรัฐอัดให้ถึงดาวนะครับ ในแต่ละมื้อแต่สรุปก็คือหวยในชุดตัวเดียวกันในตัวแยกนะครับ
ครับ
เป็นน้ำเฮาก็จับวินวินเรานะครับบางท่านเพิ่นก็วินเก่งเด้ เพิ่นที่สายวิ่งสายเล่นเนาะ จับวิ่งในสายทูบ แต่เมื่อคืนเนาะเสียดายบ่ได้ไปผมก็ติดธุระนะครับ ว่าสิไปเบิ่งหอหวยทูบแม่นครับ
ร้านตมบ่ครับ อ๋อผมว่าแล่นมาหาตอน4 โมง4 โมง ว่าช่างโยมาเอาหญ้าให้งัวก็เลย
ครับ
ขอตัวไปก่อนเด้อว่าเพราะว่ามีนัดกับเพิ่นครับ เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์นะครับ FC มาจากกาฬสินธุ์เพิ่นก็มาเคยโชคดีเพิ่นก็เลย
โอ้ ครับผม
บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นก็เลยอยากมาเพิ่นก็เลยโทรนัดกันใช่ไหมครับ
ครับครับ ก็เลยแวะมาเล่นนำ
ครับ
แต่
เพิ่นก็แวะไปร้านตมครับ
เดี๋ยว บ่แน่อาจสิตอนแลงอาจสิ บ่แน่นะครับแต่ยุ่งบ่เพราะว่าผมน่ะสูบน้ำใส่ถ้าไปก็ต้องไปหัววัน
ครับ ครับแม่นอยู่ต้องไปตอน
ซุมื้อน่ะโอเคไปก็ประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะครับ เมื่อวานนี่ก็ท่าอยู่ประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มผมก็ติดธุระปิดน้ำ
ถ้าว่างๆแล้วเราไปส่องกันเนาะ
ครับผมหรือไปตอนกลางวันก็ได้
ถ้าเอาจังหวะดีๆ
ไปผมก็ยังบ่เคยไปอยากไปเบิ่งอยู่เอาธูปไปจุดจุดตอนกลางวันก็ได้ครับจุดตอนไหนก็ได้ทางสะดวก
อ๋อ ครับ เพื่อมันตรงกับเลขพระอาจารย์เนาะครับเนาะ
วันหวยออก แม่นครับ เพราะว่าธูปผมก็มีอยู่ หลายอยู่ได้สมัยตะกี้ที่ตอนอยู่ที่อยู่ชลบุรีเนาะของไอ้ไข่ของวัดหนองแฟบเด้อ
ครับ ครับ
ถ้าเพิ่นถามนี่คือธูปมาจากไสก็คือของวัดหนองแฟบ
สำหรับรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อพระอาจารย์ยังเน้นในตัวเก่าอยู่เด้อครับเด้อ
แม่นครับผมตัวเดิมนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามากับทั้งสายวัดหนองแฟบกระดังนะครับ ของชลบุรีนะครับเพิ่นอัญเชิญมา
ครับ
รางวัลที่หนึ่งถือหลายท่านเลยได้ นะครับอยู่หาของวัดหนองแฟบ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็มีรถจอดแล้วอยู่ใกล้บ้านเนาะย่างซ้ำนี่ไปเพียง
สำหรับ FC อยากเข้ากลุ่มกับช่างโยเด้อครับเด้อช่างโยบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยครับกับมี FC ทักมาอยู่อยากเข้ากลุ่มอยากร่วมเข้ากลุ่ม
อยู่ ชลบุรี ครับผม อยากเข้ากลุ่มนะครับก็คือ089นะครับ
ครับ 089
831
831
4670
4670นี่เป็นเบอร์โทรของช่างโยเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผมจะรับเข้ากลุ่มอยากเข้าอยากออกนะครับหรือจะทักไว้ทักส่วนตัวก็ได้นะครับ
ผู้ใดอยากมาเข้ากลุ่มก็ทักทายมาเนาะครับเนาะ ครับ
เพราะว่าให้ฟรีนะครับให้ด้วยใจบ่ได้เสียค่าสมัคร บางท่านเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นก็ออกไปก็มีนะครับ
ครับ
ก็คือเข้ามาเบิ่งแนวทางเบิ่งหวยนะครับก็แล้วแต่บ่มีการบังคับนะครับผม
มันเป็นเลขแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับผมแนวทางนะครับ แบบชอบก็ชอบ
มาช่างอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ถ้าเพิ่นชอบก็ซื้อตามนะครับผม
ครับ
เอากับเป็นตามนโยบาย
เอาไว้พิจารณาเนาะครับเนาะ
แน่นครับผมตามที่พระอาจารย์เพิ่นวางให้เอา
ครับ
มีโอกาสให้นะครับเป็นผู้ให้เขาก็ให้เพิ่น
ครับ
นะครับ เพราะว่าเขาก็ซื้อคือเก่า
สำหรับมื้อนี้ช่างโยก็ขอขอบคุณช่างโยคือเก่าแล้วครับที่ให้แนวทางทุกมื้อเด้อครับเด้อ
ครับผม แม่นครับผม ครับสวัสดีครับสู้ๆเด้อครับผม
ก็ขอ ครับ
ขอให้รวยๆ
ครับ
ปังๆครับผมปังเลยครับเมื่อวานนี่
ขอให้ปังๆเมื่อวานเนาะครับเนาะ ให้ได้กินกุ้งมังกร <laughs> ครับ
ได้กินกุ้งมาก่อนนะผมว่า KFC ไปแล้ว
ครับ
นะครับบางท่านก็สมหวังนะครับ
ครับ
เพราะว่าสิ้นเดือนนะครับ เงินเดือนผู้เฒ่าออกนะครับ
ครับ
ก็ อาศัยว่าได้เพิ่มค่าขนมร้านนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ
ให้คุณแม่หลายๆท่านโชคดีเด้อครับเด้อคือจังเมื่อวานเนาะครับเนาะ
ครับผมอยากให้ แม่นครับเมื่อวานผมก็ว่าน่าคิดแต่ว่ามันจะเข้าปังถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็เคยมีบางมื้อก็เข้าปังตลอดมื้อก็มีนะครับ
แทบทุกน้อยเนาะครับเนาะเมื่อวาน
แม่นครับ
สี่น้อย บ่หลุดจักหน่อยครับ
เข้า สามัคคีกับเฉพาะกิจแม่ผม
<laughs> ครับ
โอ้ยอมผมยอมนี่ล่ะ
ครับ
มาดีดีเลยเลือกลาวนำพวกนั้น
ครับ
ลาวต่างๆหั่นนะลาวรวมหั่นนะ ก็เลยว่าอ่ะ ก็ถือว่าเข้าในสายเด็กก็เข้า ก็เลยแต่ส่วนมากบางท่านมันก็จะได้แล้วจะหยุดนะครับผมก็บอกอยู่ในกลุ่มถ้าได้แล้วเขาก็หยุดนะครับ
ครับ
หยุดพักนะบ่ค่อยตามนะครับ ถ้าตามบางทีไปถือตัวช่วงที่หลุดนะครับ เขาอาจจะพลาด ส่วนที่สิได้หลายกำไรน้อยหลายนะ
พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
ให้พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
อย่าโลภนะครับได้ทุกวันเอาน้อยๆ
ครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณช่างโยนะครับกับ
ครับผม
พระอาจารย์ภูเขาควายเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
ที่มันเพิ่นเมตตาตัวเลขโชคลาภให้ทุกมื้อนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์เด้อครับเด้อ
วันนะครับ
ผู้ใดชอบก็จัดนะครับผู้ใดขัดก็ดูเพื่อความบันเทิง
แม่น
ดูเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ
ครับผมแม่น
ครับ สำหรับแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้โชคโชคนั้นมันกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ